ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
การทำขนมและอาหารรับประทานกันเองที่บ้านนอกจากจะสะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีและความอบอุ่น ให้เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณได้อีกด้วย แต่ถ้าใครที่ฝึกทำจนชำนาญเนี่ยนะครับ ลองทำขายด้วยเลยครับ เพราะว่านั่นอาจเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เสริมรายได้ให้กับครอบครัวของคุณครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์นะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ชัชยา รักตกนิตนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ และตอนนี้ เบื้องหน้าของเรานี่วัตถุดิบเต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะมาเรียนกันต่อนะครับชวนคุณผู้ช่มมาสนุกสนานในครัวกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการตกแต่งหน้าเค้กนะครับ
ค่ะ ใช
มีมากมายหลายแบบเลยทีเดียว
ค่ะ
เรียนถามอาจารย์เลยวันนี้ตกแต่งแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ วันนี้เราใช้วิปปิ้งครีมนะคะ
ครับผม
จะเป็นครีมที่ฟูๆเบาๆนะคะ แล้วก็จะเป็น white chocolate กับสตรอเบอรี่หนึ่งอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นรสชาติไทยๆแต่หน้าตาฝรั่งฝรั่งนิดนึง
ครับผม ครับ นี่เหรอครับ
เผือก
อ๋อดูฮะ
นะคะ แต่ว่าเราจะทำลักษณะเหมือนที่เขาเรียกว่าเค้กมองบลัง
ครับผม
มองบลังนี่จะเป็นเค้กที่โดยปกติแล้วเขาใช้เกาลัดครีมละโรยข้างหน้าเราใช้เผือกครีม
ครับ วันนี้ประยุกต์ให้เป็นแบบไทยๆนะครับคือใช้เผือกนั่นเอง
<laughs> ค่ะ
ถ้างั้นไม่รอช้าแล้วนะครับ
ค่ะ
อดใจไม่ไหว เริ่มตรงไหนดีก่อนครับ
เริ่มจากการตีวิปปิ้งครีมก่อนละกันค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับอาจารย์
นะคะก็จะมีวิปปิ้งครีม
ครับผม
นะคะ ที่เป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ
ครับ
นะคะ ในส่วนวิปปิ้งครีมเนี่ยต้องก่อนที่จะตีต้องแช่เย็นจัดๆเลย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าอุณหภูมิห้องค่อนข้างร้อนเนี่ย ภาชนะที่จะใช้ตีแช่เย็นมาด้วยก็ยิ่งดี
ครับ
นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มตีวิปปิ้งครีม
ครับผม
white chocolate ยังไม่ได้ใช้แช่เย็นไว้ก่อนดีที่สุดใช่นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวละลายใช่ไหมครับได้
ก็ในส่วนของวิปปิ้งครีมนะคะ ก็เทลงไปได้เลย
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
นี่ใช้ความเร็วสูงเอ้ยความเร็วปานกลางนะครับ
ค่ะ ค่อนข้างสูงได้เลยค่ะ
ครับผม อีกแป๊บเดียวมันจะฟูขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้สึกอาจารย์ใช้หัวตีที่แตกต่างออกไป
ที่เป็นตะกร้อถ้าเป็นบัตเตอร์ครีมเนี่ยเราจะใช้หัวตีที่เป็นรูปใบพัดใบไม้นะคะถ้าอันนั้นมันจะเป็นค่อนข้างเหนียวถ้าเราใช้ตะกร้อมันจะเข้าไปติดในตะกร้อหมด
ครับผม รูปใบไม้ใช่ไหมครับ ครับผม อ่า
แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างเหลวเราสามารถใช้ตะกร้อเพื่อให้เขาขึ้นฟูได้ดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะจริงๆตรงนี้เราสามารถใส่กลิ่นวานิลาไปได้เลย
ครับ
นะคะเหลือแค่น้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลไอซิ่งนี่จริงๆแล้วจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราถ้าอยากให้มีหวานนิดๆเราก็ใส่แต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวเรา
ครับผม อ๋อ
ปาดวิปปิ้งครีมแล้วเนี่ยเราจะใส่รสชาติอื่นๆอีกมากมายที่ค่อนข้างหวานอาจจะใส่นิดเดียวหรือไม่ใส่เลยถ้าไม่ชอบหวานก็ได้ใช่
ครับผม อืม คือเพิ่มรสชาติถ้าชอบหวานแล้วเราใช้พวกน้ำตาลทรายหรืออะไรไม่ได้เหรอครับมันหนักไปไหมฮะ
เพราะจริงๆมันจะละลายยาก
อ๋อ
นะคะ ตรงนี้ต้องคอยดูเพราะว่าวิปปิ้งครีมเนี่ยถ้ามันได้ที่แล้วแล้วเรายังตีต่อมันจะแยกตัว
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้น
แล้วเราสังเกตยังไงครับว่ามันได้ที่แล้ว
เวลาตีอย่าคุยเพลิน <laughs> นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าได้ที่
<laughs> ครับ
นะคะได้ที่ของเขาก็คือตั้งยอดแข็ง
อ๋อ
นะคะ ตั้งยอดแข็งเดี๋ยวเราปาดดูก่อนนิดนึงเพราะว่าบางทีตรงกลางค่อนข้างแข็งตรงก้นอาจจะเหลวเพราะว่าตะกร้ออาจจะไปไม่ถึง
ครับ
นะคะตรงนี้ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นิดๆนะคะแต่ว่าถ้าตั้งยอดแข็งนี่มันจะแบบ
อืม
คือจับขึ้นมาแล้วมันจะแข็งมากจะเห็นใช่ใช่
ตั้งเป็นยอดแหลมเลยใช่ไหมครับ
อีกนิดนึงจริงๆแล้วก็เกือบได้แล้วค่ะแต่ว่าจะมีบางส่วนที่อยู่ด้านล่างที่บอกว่าเมื่อกี้มันไม่ได้ถูกผสมเข้าไปด้วยมันก็เลยยังแข็งไม่มาก
ครับ ปั่นต่อ
นะคะระหว่างนี้เราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งไปได้แล้วนะคะ
ระหว่างใส่ต้องลดความเร็วเดี๋ยวฟุ้งนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ใส่นิดหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช็อกโกแลต white chocolate ที่จะใช้ตกแต่งจะค่อนข้างมีรสหวานใช่
ครับผม ซึ่งก็หวานอยู่แล้วครับ
นะคะ น่าจะได้แล้ว นะคะโอเค ปึ๊บ
เอ๊ะ
นะคะอย่างนี้
อ๋อนี่แหละครับคือการสังเกตว่าได้ที่แล้วคือยอดจะแหลมขึ้นมาเลย
ค่ะ ใช่
คราวนี้วิปปิ้งครีมพร้อมแล้วเราก็มาปาดหน้าเค้กกัน
ใช่
จะเป็นเค้กลักษณะกลมหรือเหลี่ยมก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่
โอ้รู้สึกว่าเนื้อมันต่างจากบัตเตอร์ครีมเลยนะครับอันนี้ดูเบาฟูนุ่มเทียว
ใช่ค่ะ มากๆนะคะดูเหมือนจะใส่เยอะจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็ปาดออก
ครับผม
เบากว่าบัตเตอร์ครีมค่อนข้างมาก
ครับใช่ครับมันมีการยุบตัวหรืออะไรไหมครับสำหรับวิปปิ้งครีม
ถ้าเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีอยู่สองแบบหลักๆวิปปิ้งครีมที่เป็นนมสดแท้กับวิปปิ้งครีมที่เป็น
ครับ
non dairy non dairy ก็คือใช้เป็นไขมันพืชไขมันพืชจะอยู่ตัวได้ดีกว่าแต่ว่าไม่รสชาติไม่ธรรมชาติเท่า
ครับ อ๋อ
นะคะแต่ว่าที่เป็นไขมันนมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็น ยี่ห้อของต่างประเทศเนี่ยจะค่อนข้างข้นและอยู่ตัวได้ดีแต่ถ้าเป็นยี่ห้อของบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยข้นแล้วก็ต้องทำในอุณหภูมิห้องที่เย็นมากๆนะคะ
ครับผม อืม ต้นทุนต่างกันแล้วก็ข้อจำกัดต่างกันนะครับเลือก่ใช้ให้เหมาะงั้นแสดงว่าการปาดวิปปิ้งครีมนี่ต้องใช้ความรวดเร็วมากกว่าบัตเตอร์ครีม
ใช ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจะให้ทั้งอร่อยและค่อนข้างอยู่ตัวเนี่ยเขาจะผสมกันสองอย่าง
ครับ อ๋อ
นะคะอันนี้ก็เหมือนเรา ปาดไปให้เขาทั่วก่อน
งั้นคุณผู้ชมที่เคยได้ชมอาจารย์นะครับสอนในเรื่องราวของการปาดบัตเตอร์ครีมแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นขั้นเริ่มต้นพอเริ่มเก่งนะครับทักษะดีแล้วก็มาลองหัดทำการปาดวิปปิ้งครีมกันต่อนะครับเพราะว่าจะยากขึ้นแล้วก็ต้องใช้ความไวมากขึ้นด้วย
ต้องระมัดระวังมากขึ้นพอเราปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะแยกตัวได้
ครับ อ๋อ ครับ แยกตัวการแยกตัวนี้เราสังเกตไงครับลักษณะมันจะเป็นไงครับ
เขาจะเป็นดูเหมือนเป็นเม็ดหยาบๆแล้วก็ด้านนะคะ
อ๋อ ครับ ไม่เป็นฟองไม่เป็นแบบนุ่มๆแบบนี้แล้ว
จะไม่เนียนอย่างนี้ใช่
ครับผม
นะคะเทคนิคคล้ายๆกันก็คือเริ่มจากข้างบนก่อนแล้วก็ไปปาดข้างๆให้เรียบพอข้างๆเรียบแล้วให้มันตั้งขอบขึ้นมาแล้วเราก็จะปาดขอบเข้ามา
ครับ ครับผม อื ม
เป็นการเก็บหน้ามัน นะคะแล้วก็เหมือนกันก็คือสปาทูล่า
ต้องปาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับไม่งั้นก็สงสัยไม่เรียบสักที
ใช่ไม่ ถูกค่ะ
แต่ผมว่าอันนี้รู้สึกว่าพอปาดแล้วมันจะ ดูเรียบกว่าบัตเตอร์ครีมนะครับ
บัตเตอร์ครีมเนื้อจะข้นกว่า
ครับ
แต่อันนี้ถ้ามือไม่เบาก็
อ๋อ
<laughs> ปาดอยู่นั่นแล้วนะคะ
ครับ
อาจารย์ขอเช็ดดีกว่าจะง่ายกว่า
ทิชชู่นะครับ ครับผม อ่า อืม
ฝากหน่อย
ครับ
นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะแต่งด้วย white chocolate แต่ว่าถ้าเป็น white chocolate เนี่ยถ้าขึ้นชื่อ white chocolate cake แล้วเนี่ย จะมาล้อมๆเฉยๆน้อยไป เต็มๆเลยค่ะต้องเต็มๆอันเลย
<laughs> เรียกได้ว่าจุใจกันเลยทีเดียว
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะตัดเป็นชิ้นขาย
ครับ
นะคะให้เราตัดก่อนแล้วค่อยล้อมช็อกโกแลตเพราะถ้าช็อกโกแลตเต็มๆแล้วตัดยาก
อ๋อ ครับผม
นะคะก็จะสวยกว่า นิดหนึ่ง
แหว่งครับ ถ้าแหว่งก็เติมลงไปนะครับแล้วก็ปาดให้เรียบเหมือนเดิม งั้นช่วงนี้ผมเอาไว้ช็อกโกแลตออกมาได้ยังครับ
เอาออกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งกันได้เลย
นี่ครับ white chocolate ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์เคยสอนไว้นะครับก็มีวิธีการเตรียมด้วยการขูดเหมือนเดิม
ใช่
ลักษณะช็อกโกแลตแท่งก็ต้องไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปถ้าแข็งเกินไปก็อย่าลืมนะครับ warm ด้วยอุณหภูมิมือของเรานั่นเองแล้วค่อยๆขูดลงไปนะครับก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มใส่ถุงมือแล้วเริ่มแต่งเลยก็ได้
แสดงว่าวันนี้โทนสีของการตกแต่งก็จะเป็นขาวแดงนะครับสตรอเบอรี่ด้วยผมเห็นสตรอเบอรี่อาจารย์
ใช่ค่ะ
มีลักษณะมันๆอาจารย์เคลือบอะไรไว้ป่ะครับ
เงาเงา เราจำ apricot glacé ได้ไหมที่เราเคยใช้ตอนทำฟรุตเค้ก
อ๋อครับผม
นะคะจะเป็นตัวช่วยเพราะว่าสตรอเบอรี่ที่ใช้แต่งหน้าโดยปกติแล้วแล้วเราแช่เย็นเอาไว้เนี่ยเขาจะแห้ง
ก็มาเคลือบอันนี้ด้วย ครับ ครับผม
แห้งแล้วก็เสียเร็วนะคะแต่ถ้ามีตัวนี้เคลือบเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยจะป้องกันไม่ให้เนื้อสตรอเบอรี่แห้งด้วยค่ะ
ครับ เย้
มาลงมือเลย
พร้อมแล้ว
นะคะก็รอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราโรยหน้าทีหลัง
รับรองนี่คือตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูบอบบาง
บอบบางใช
ครั่บ
ถ้าเรา ใช้ช็อกโกแลตแท้ๆนะคะจะขูดยากกว่าแล้วก็บอบบางกว่า
ครับ
นะคะแต่ว่าอร่อยกว่า
อ๋อ
ในขณะเดียวกันราคาสูงกว่า แต่ถ้าเราใช้ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลต
<laughs>
coating อันนั้นคือสำหรับตกแต่ง
ครับ
จะขูดง่ายราคาถูก แต่ไม่อร่อยเท่า
อืม
ก็ต้องเลือก
ก็เลือกให้เหมาะนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ต้องเบามือนิดนึง
ครับ
เอียงบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะโรยเยอะๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
บางคนเขาก็ขูดเป็นเส้นเล็กฝอยเล็กๆแล้วก็โปะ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 ลงไปเลยก็อีกแบบนึงก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ผมก็เป็นตัวแทนมือใหม่ไปแล้วกันนะฮะ <laughs> ผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านนี่ดูแล้วทำได้ดีกว่าผมแน่นอนนะครับลองหัดทำดู อ๋อ
นะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแล้ว ปาดวิปปิ้งครีมแล้วรู้สึกว่าเขาเหลวมาก นะคะให้ไปแช่เย็นก่อน
ทำไงดีครับ อ๋อ
ให้เขาอยู่ตัวสักนิดนึงแล้วก็เราค่อยเอาช็อกโกแลต มาใส่
ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าเรารีบใส่ไปเลยเนี่ยกว่าจะล้อมกว่าจะอะไรเสร็จปรากฏว่าไหลลงมากองอยู่ข้างๆใช่เพราะทุกอย่างใช้เวลา
อ๋อเพราะมันใช้เวลาหมดเลย แต่ของเราตอนนี้พอดีอยู่ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ ผมเป็นคนมือหนัก
อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็น white choc เนี่ยที่จะให้สวยก็คือแต่งกับพวกเบอร์รี่
<laughs> ครับ
จะเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกราสเบอร์รี่หรือเชอร์รี่อะไรแบบสีแดงแดง แดงแดงม่วงๆนะคะผสมกันก็จะสวย
ครับ ให้สีตัดกันนะครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าตักเสิร์ฟในจานแล้วอยากจะมีซอสเนี่ยก็เป็นซอสที่เป็นซอสสีแดงๆเนี่ยนะคะก็รสชาติจะตัดกันเข้ากันได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยช่วยเรื่องสีด้วย
อ๋อ ครับ อันนี้แต่งด้านข้างนะครับด้วยคอนเซปต์ทั้งหมดแถวตรง
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นแบบ โรยๆละ
ครับ
เป็นแบบไม่ต้องระวังมากไม่ต้องเรียงมากแล้วนะคะ
สวย
โอเค หมดแล้ว
ได้พอได้ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับ
นะคะในส่วนของหน้าเราก็โรยไปได้เลย
อ๋อ อ
จริงๆแล้วนะวิธีนี้
ืม
ค่อนข้างเหมาะกับคนที่ยังปาดหน้าไม่เก่ง
จะได้เอาอันนี้ไปบัง
ถูกนะคะหรือเทคนิคที่ใช้โรยโกโก้โรยผงโกโก้โรยผงชาเขียวพวกนี้ก็ช่วยได้หรือเทคนิคที่บอกว่าใช้สเปตูล่าทำให้มันเป็นแหลมๆเป็นรอยคลื่นนะคะเหมือนเป็นสไตล์
<laughs> ครับ ครับ แหลม
homemade ไม่จงใจแต่ว่าจริงๆแล้ว
ๆการแต่งที่ไม่ต้องโชว์ผิวหน้านะครับ
ใช่จริงๆแล้วเราอาจจะอุ้ยเรายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเรา
ครับ
ทำเป็นแบบไม่ตั้งใจไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้
อ๋อ ต้องเอาแบบหนาๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเต็มๆเลยค่ะ
อ๋อผมช่วย
ถนัดเลยใช่ไหมแบบนี้
<laughs> ถ้าไม่จงใจอย่างเงี้ยโอเคนะ
อย่างเงี้ยแหละค่ะ มันก็จะดูแบบ white choc เยอะๆน่าทาน นะคะดูไม่งก
นี่ถ้าทำขายนี่แค่เดินผ่านก็รู้สึกอยากซื้อแล้วนะครับวันนี้
ใช่ไหมแต่ต้องมาดูราคากันอีกทีนึงเพราะว่า
<laughs>
ถ้าใช้ช็อกโกแลตแท้แล้วเยอะนะคะก็ต้นทุนจะค่อนข้างสูงต้องอยู่ที่ว่าขายใครนะคะถ้าเกิดขายราคาไม่สูงมากเราอาจจะใช้วิธีที่บอกก็คือล้อมแล้วก็มาไขว้เป็นชิ้นๆไป
อ่า ครับ สวยจังเก่งนะเนี่ยเรา
นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ เพิ่มสีสันนะคะ
ครับ
ด้วย
อันนี้จานทำแล้วกันนะฮะ
สตรอเบอรี่ นะคะ
นี่เป็นสตรอเบอรี่ที่เคลือบมาแล้วเรียบร้อย่
ใช
ใช่ครับแล้วการเก็บรักษาถ้าเป็นครีมที่เป็นวิปปิ้งครีมอย่างนี้ต้องตู้เย็นไหมครับ
ค่ะ ต้องแช่เย็นตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
เวลา จะขายจะอะไรก็ต้องอยู่ในตู้โชว์ที่เป็นตู้เย็นค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเขาจะอ่อนตัวค่อนข้างง่าย นะคะ
เย
เสร็จเรียบ้ร้อย
สวยจังเลยนะครับนี่คือเพียงแค่แบบแรกเท่านั้นเองนะครับวิปปิ้งครีมและแต่งด้วย
นะคะ ค่ะ
white choc กับสตรอเบอรี่ที่เคลือบเรียบร้อยมาถึงการแต่งหน้าเค้กแบบต่อไปซึ่งอันนี้พระเอกคืออันนี้ครับ
ใช่ นะคะ ค่ะจะเป็นเผือกแล้วก็นึ่งแล้วเราก็ยีมาในระดับหนึ่งแล้วก็คือยีบดผ่านกระชอนนะคะแต่มันยังละเอียดไม่พอเดี๋ยวเราจะปั่นเข้าเครื่องปั่นเหมือนเครื่องปั่นน้ำแต่วันนี้จะเป็นเครื่องปั่นของแห้งนะคะปั่นผสมกับครีมแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะใส่สีเล็กน้อยเพราะว่าเผือกเนี่ยถ้าคนนึกถึงขนมที่มีรสเผือกจะนึกถึงสีม่วงแต่เผือกจริงๆแล้วมันสีแค่นี้
เผือกนั่นเอง ครับผม อ๋อ ครับผม แล้วก็มี ครับผม ครับผม จืดอ่ะ
มันจืดไปมันก็จะดูไม่น่าทานนะคะเดี๋ยวนี้เราใส่ลงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่ครีมตามลงไป
<laughs> ครับ เผือกเอาไปนึ่งแล้วก็ยีผ่านกระชอนมาก่อนครับผม
นึ่งค่ะแล้วก็ใช่ยีผ่านกระชอน
นี่อาจารย์ใช้ประมาณสักกี่หัวได้ครับเนี่ย
ก็น่าจะสัก
น้ำหนักประมาณ
หัวหนึ่งอะค่ะประมาณหัวโตๆแล้วแต่ขนาดของหัวด้วย
ครับผม ครับ
นะคะ
ก็ใส่ครีม
อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ครีมลงไปได้เลย ใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวปั่นให้เขาเข้ากันก่อน
ครับ ว้าว
นะคะแล้วเดี๋ยวเราใส่เพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น เครื่องปั่นของแห้งนะคะ
ครับ
ถ้าเหลวมากๆใส่ลงไปเนี่ยมันอาจจะกระเด็นออกมาทางฝามันจะมีรูอยู่นิดนึงนะคะอาจารย์ก็เลยผสมให้มันเข้ากันส่วนหนึ่งก่อน
อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวน้ำตาลเราตามทีหลัง
อันนี้คือจะไปอยู่บนหน้าของเค้กที่เราจะปาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ นะคะจะเห็นว่าเนื้อเขาก็จะเริ่มเนียนขึ้นแล้วก็มีความหนืดมากขึ้น นะคะ ตรงนี้ให้เราเช็คความหนืดด้วยเพราะว่าเผือกแต่ละหัวเนี่ยมันมีความหนืดที่ไม่เท่ากันถ้ามันหนืดมากอาจจะต้องเพิ่มครีม
ครับผม ครับผม
นะคะแต่ว่าใส่ให้ที่บอกว่าให้ค่อยๆใส่ทีละนิดเนี่ยอีกทีนึงก็คือดูด้วยว่าเอ๊ะใส่ไปแล้วมันเหลวพอหรือยังมันยังข้นไปหรือเปล่า
ครับผม อาจารย์ครับแล้วอันนี้ความหนืดได้ที่หรือยังครับ
นะคะอันนี้คือจะหนืดไปนิดนึง นะคะให้นึกง่ายๆเดี๋ยวเราจะต้องบีบเขาบีบออกมาเป็นเส้นๆแล้วถ้าหนืดอย่างนี้นะบีบกันแขนสั่น
อ๋อ ครับผม <laughs> งั้นต้องเพิ่มตัวครีมหน่อยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่เพราะว่าเผือกเขาจะมีความหนืดไม่เท่ากันในแต่ละหัว
ครับ อื
นะคะเพิ่มครีมอีกสักนิดนึงในขณะเดียวกันให้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งไปเลย
ม ครับผม
นะคะก็จะเพิ่มความหวานให้นิดนึงเพราะว่าถ้ามีแต่เผือกแล้วก็ความมันเนี่ยมันอาจจะเลี่ยนนะคะ
ครับผม อ๋อเพิ่มสีให้สวยๆหน่อย
สี นะคะ ใส่ไปทีละหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็ดูสีก่อนนะคะ
เป็นไงครับ โอ้โห
เกือบละเกือบละเกือบละอีกนิดนึงนะคะสีน่าจะได้แล้ว ความข้นก็น่าจะใกล้ๆแล้วนะคะ
อันนี้ก็เหลือแต่ให้มันกลมกลืนกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องตีหรือเครื่องปั่นก็ต้องคอยปาดเขาด้วย
ครับ ครับผม
นะคะจริงๆแล้วเครื่องถ้าใช้เครื่องปั่นน้ำก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเครื่องปั่นน้ำเนี่ยจะค่อนข้างลึกแล้วเวลาปาดจะลำบากนิดนึงเท่านั้นเอง
ครับผม อืม สวยงาม
โอเคความหนืดน่าจะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองคนดูอีกทีนึงนะคะเผื่อว่า
นี่ถ้าไม่กินเข้าไปก็ไม่รู้ว่าเป็นเผือกนะครับเนี่ย
ใช่ นะคะมันก็จะเป็นเหมือนครีมอย่างที่บอกว่าถ้าอย่างของฝรั่งหรือของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเกาลัด
มันเหมือนครีม ครับ อ๋อ
ซึ่งเกาลัดบ้านเราแพงมาก
ครับผม
นะคะเอามาทำแบบนี้ไม่คุ้มนะคะ
นอกจากเผือกนอกจากเกาลัดแล้วอาจารย์คิดว่ามีอะไรที่มาประยุกต์ได้อีก
อุ้ยสาเกฟักทองอะไรที่มันเป็นเนื้อมันๆหอมๆนะ
อ๋อที่นึ่งแล้วยีเละๆผ่านกระชอ่นได้นะครั่บ
ใช ใช ใช่ นะคะคราวนี้ก็ใส่ถุงบีบ หัวบีบเขาจะเรียกว่าหัวบีบมองบลางหัวบีบเป็นรูๆแบบนี้ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะมีหัวบีบอีกชนิดหนึ่งที่เขาไว้บีบเวลาแต่งเค้กบีบเป็นรูปต้นหญ้า
อ๋อ ครับผม
จะมีรูเล็กๆๆๆรูเล็กกว่านี้นิดนึงใช่ใช้ได้เหมือนกัน
รูเล็กหลายๆรูครับผม
นะคะ อันนี้พวกเค้กญี่ปุ่นจะชอบทำสไตล์แบบนี้เยอะ
ครับ แล้วเราก็มีอันนี้ด้วย
แค่นี้ก่อนละกัน
มีเค้กที่ปาดไว้เรียบร้อยแล้ว
นะคะ
วันนี้อาจารย์เลือก
ใช่เค้กที่เราปาดไปเรียบร้อยแล้ว
แบบก้อนสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักแบบนี้
ก้อนสี่เหลี่ยมที่ปาดไปก็คือวิปปิ้งครีมที่เราตีเมื่อกี้
ครับผม อ๋อ
นะคะเมื่อกี้ตอนใส่ถุงบีบจานจะ บีบตรงนี้ออก
หมุนลงใช่ไหมครับ
นะคะ แล้วก็จับเอาไว้อย่างนี้พอใส่ไปปุ๊บเต็มแล้วก็ตลบตรงนี้ขึ้นถ้าตรงนี้มีพื้นที่เหลือที่เราจะจับอย่าใส่เยอะเกินไป
อ๋อ ครับผม
นะคะแล้วเวลาจะจับนะคะ จับตรงนี้เข้าไปปุ๊บ
อือ
ให้เราหมุน
อ๋อ
แล้วพอบีบไปเรื่อยๆมันน้อยลงก็หมุนไปเรื่อยๆมือตรงนี้จะล็อกอยู่ตลอดเวลาจะไม่มีว่าบีบแล้วอุ้ยออกมาทางนี้ไหลออกมาทางนี้ไม่มี
ครับผม อ๋อ ครับ
นะคะนี่สไตล์ของมองบลังก็จะเป็นเส้นแบบนี้
เอ้ย โอ้สวยจัง ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะ
ผมขอทำได้ไหมครับ
ได้อันนี้ไขว้อีกทีนึง
อ่า ไปอีกทีเหรอครับ
ลองบีบดู
อ้าว กล้ามาก
อย่าไปใกล้เขามาก
อืออย่างนี้เหรอครับ
นั่นแหละค่ะอย่าไปเอาหัวไปกด้
เย ย
สูงหน่อยหัว
ยกสูงหน่อย
หัวสูงนิดนึง ทำหัวสูงนะคะ
เป็นคนหัวสูง
นั่นแหละค่ะแล้วสุดท้ายจบลงไปเลยปุ๊บกดลงไปเลยเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งขอบๆทีหลัง
ยิชา ครับงั้นอาจารย์ทำอะครับ
นะคะ อีกอันนึง <laughs> ไม่ทำแล้วหรอ
<laughs> อือ ถ้าเป็นฟักทองก็จะออกมาเป็นสีเหลืองแครอทได้ไหมครับ
ใช่ ได้ค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าชอบหรือเปล่ากลิ่นของแครอทนะคะแต่ว่าแครอทก็ต้องนึ่งให้สุกถ้าสุกก็กลิ่นเหม็นเขียวเขาก็จะหายไป
อ๋อ ครับผม อืม ครับ ไม่น่าเชื่อเลย น่าได้เค้กที่หน้าตาแปลกมาก แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ สวยด้วยง่ายด้วย
นะคะก็อันนี้จะเป็นสไตล์ ญี่ปุ่น จริงๆแล้วเป็นฝรั่งเศสแต่ว่าญี่ปุ่นเอามาทำค่อนข้างเยอะเลยกลายเป็นสไตล์ญี่ปุ่นไปแล้ว
ครับ แล้วข้างบนเราจะแต่งด้วยอะไรดีครับ
นะคะ เดี๋ยวมีแต่งด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะแต่งแล้วก็เคลื่อนย้ายมันตรงขอบที่มันเกินๆออกมานะคะเราใช้สเปตูล่า
อ๋อ
ปัดออกอย่างนี้
นี่ครับ นี่ครับ
เรียบร้อย
ครับผม
นะคะ ก็เดี๋ยวย้ายใส่จานก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยแต่งหน้ากันทีเดียวเนาะ
ครับ
นะคะก็พอแต่งขอบๆนิดนึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ย้ายลงจานกันเลย
อ๋อ ครับ
ก็ตรงนี้ก็ให้ระวังนิดนึง
อ๋อ
นะคะที่ต้องใช้2อันไม่ใช่เพราะชิ้นใหญ่
ครับ
นะคะแต่ว่าต้องมีตัวช่วย
ครับ
ดันเขาเอาไว้
โอ้
ประมาณนี้
ชุบ เหมือนเส้นบะหมี่ฮะพาดไปพาดมาพาดไปพาดมา
ใช่ใช่ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย
เย
จะเป็นมองบ้ลังได้ต้องมีหิมะ
ครับ อ๋อ
มองบลังคือชื่อของเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุมเพราะฉะนั้นเราก็โรยหิมะกันก่อน
เทือกเขา ครับ <laughs> น่ารักจัง
นะคะ
อันนี้คือเผือกเหรอครับ
แล้วก็ เนื่องจากเขาเป็นเผือก เราก็ต้องให้รู้ว่าเขาเป็นเผือกใช่ไหม
นี่ Japanese style เลยนะเนี่ย
เราก็จะมีเผือกแต่งนิดนึง
ผมแอบนึกว่านี่เป็นดอกซากุระ ดอกซากุระบนเทือกเขามองบังเข้ากันไหมเนี่ย
<laughs> เริ่ม
จินตนาการไปกันใหญ่แล้ว
นะ โอเคปึ๊บเรียบร้อยนะคะ
หันโช จ้าเอ๋เป็นไงครับคุณผู้ชมสวยหรือเปล่าง่ายด้วยสวยอีกต่างหากนะครับ
ค่ะ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
นี่ก็คือเรื่องราวของการตกแต่งหน้าเค้กที่อาจารย์นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ วิธีการแรกก็คือใช้ white choc นะครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กด้วยวิปปิ้งครีมนะครับเทคนิคต่างๆก็ได้บอกไปครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันที่2นะครับก็คือการใช้หัวบีบแบบ
มองบลัง
มองบลังนะครับเป็นเหมือนสายฝนแบบเยอะๆๆๆนะครับพาดไปพาดมาดูไม่ยากเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ผลไม้ไทยๆอย่างเผือกนะครับมาช่วยลองปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นฟักทองก็ได้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเราจะมาฝึกทำกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการแต่งหน้าเค้กด้วยการผสมสีบีบลายแล้วก็บีบดอกด้วยนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้ขอบคุณวิทยากรของเราก่อนครับอาจารย์ชัชยารัตตกนิษฐ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะครับมาฝึกกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำเบเกอรี่นะครับอย่าลืมครับเริ่มจากทำกินทำเก่งปุ๊บทำขายเลยนะครับวันนี้ผมณัฐพันธ์ลักษณะวงศ์และอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี